สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้จะพามาหาหน่อไม้ ไปหาหน่อไม้กันจ้า เห็นบ่คะกอหน่อไม้ แต่บ่ได้เข้าไปเอาข้างในค่ะ ต้องหาอยู่ข้างนอกค่ะพี่น้อง มาลุ้นกันว่ามันมีหน่อบ่ โอ้ย ฮอยเขาเจ้ายำมุนเนี่ย ฮอยเขาเจ้ายำมุนแอบแนบค่ะ โอ้ย ยายยายดีพร มีคนมาหักไปก่อนหน้านี่แล้วค่ะพี่น้อง เอ้ย เห็นบ่คะ มาช้าซะแล้ว สงสัยคุณโบมาเอาเด้อค่ะนี่ ฮอยยำอาบราบ โอ้ยยังอยู่สองหน่อ สามหน่อกำลังขึ้นค่ะ อึ๊บ มาค่ะ เฮามีสิทธิ์เอาข้างนอกค่ะ แต่ว่าข้างในคันเฮาบ่ขออนุญาตเฮาเข้าไปเอาบ่ได้ค่ะพี่น้อง ได้แค่มองพี่น้องว่า <laughs> ข้างกำแพง หน่ออันนี้มันเกิดอยู่อันห่างก่อมันค่ะ ประมาณ2 เมตรก็ว่าได้ค่ะพี่น้อง ไปสามหน่อ หน่อที่สี่ค่ะพี่น้อง เดินหาเรื่อยๆ คือเทื่อมันขึ้นมาเบิดค่ะนะมื้อนี้ มีฮอยคนมาหา อู้กำลังขึ้นค่ะพี่น้อง เอาจะลืมเอาถุงมาใส่ เพิ่นสิว่าเฮามาหาลักหยัง <laughs> มาหาหน่อไม้ค่ะ ไปแล้วค่ะ สามสี่หน่อกับแกงอิ่มค่ะพี่น้อง หาหน่อไม้ต่างแดน โอ้ย ฮอยคนมาหักก่อน ต้องเป็นน้องโบแน่เลย น้องโบคนงาม มาแอบเอาก่อนกัน เข้ามาทีหลังเราก็ได้เหมือนกันค่ะ ได้ผู้ละต้ม คือเทียมันเกิดขึ้นเบิดนะคะ นั่นมันข้างขอบจังสิไหมคะ เกิดบ่ทันหลายค่ะพี่น้อง ห้อยกระเจ้ายาง ไปกระยาน้ำห้อยกระเจ้าคือกัน โอ้ ก็ได้ตุ่มอยู่ค่ะพี่น้อง หาเรื่อยๆ ห้อยกระเจ้าพีหา ถ้ามันยาวมันบ่ได้พียากค่ะ เบิ่งอีกค่ะ โอ้ย ได้อีกอยู่ค่ะพี่น้อง โอ้ หลายเติบอยู่ พี่น้องจ๋า เอ้า มันจะหักมันติบ่แม่ ได้อีกแล้วค่ะ อีกหนึ่งหน่อค่ะพี่น้องเนาะ หาหน่อไม้ต่างแดนค่ะพี่น้องหาง่ายปะเจ้าว่า พวกเจ้าว่าหาง่ายปะโอ้นี่หน่อนึงค่ะ บ่ได้หาในเงาเลยค่ะ หานอกกอค่ะพี่น้องหน่อไม้อยู่นี่เบิ่งกอมันอยู่ข้าง กอมันอยู่ข้างกำแพงค่ะแต่ว่าหนอมันสอดกำแพงมาพี่ค่ะ ปาดสองหนอนี่บักง่ายค่ะพี่น้อง เหลือตาค่ะเจ้า เอาจะลืมเอาถุงมาพี่น้องเฮ็ดจังไดระบาดเต็มกำมือแล้วค่ะ ความสามารถพิเศษ หนอใหญ่ค่ะหนอใหญ่น้องโบบ่เห็น <laughs> น้องโบบ่เห็นค่ะพี่น้อง โอ้กำลังขึ้นอีกค่ะ เอาไปใส่ละผู้ทัน ซอยหิว ลืมเอาถุงมาค่ะพี่น้อง ถุงอยู่ในรถ จะได้หอบแล้วค่ะบัดนี้พี่น้องเอ้ย ค่ายกับซามมันเนาะ ของมัก นอสัน ย่างตัวพี่น้องย่างตัว ใครอยู่มันบ่เมียน พี่หาค่ะพี่น้องบ่ได้พี่หาน้ำกัว พี่หาน้ำกัวหญ้า หาหน่อไม้อยู่นี่ต้องหาน้ำกัวหญ้าค่ะ โอ้ ทางนี้เป็น อันนี้มันบ้านเฮาเอิ้นต้นหานค่ะพี่น้องเห็นบ่ มันสิหลายอยู่ในต้นหานนี่ค่ะนี่กอนึงหน่อนึงค่ะ โอ้หน่อใหญ่อยู่ อู้ฟังเสียงหัก มันจะเกิดตามต้นหานนี่แหละค่ะพี่น้อง เจ็บเจ็บปวดปวดเด้อค่ะมันตอด เอาบ่ได้ไปเบิ่งฟังทางปุ่น โอ้ยขึ้นบ่ได้ค่ะพี่น้องสั้นหลาย หาหน่อไม้ คือเทื่อขึ้นมาหอดเทิงสิค่ะเบิ่งจะสิให้เบิ่งหม่องนั้น ก่อมัน อันเข้าไปทางในมันสิเป็นบ้านนั่นของคนนั่นที่พิการเนาะคะพิการทางสมองค่ะพี่น้อง ก็เจ้าปลูกหน่อไม้ไว้ หมองนี่ปลอดภัยค่ะก็เจ้าบ่ใส่ยา แต่มันสิมีอีกอยู่หม่องนึงค่ะแต่ว่าอันบ่มั่นใจว่าเขาเจ้าสิใส่ยา ป้องกันบ่ให้มันเกิดบ่ค่ะ โอ้จังได๋สิเห็น ทุกปีเขาเจ้าถางหญ้า <laughs> ปีนี้เขาเจ้าคิดว่าอัน สิมีคนมาหาหน่อไม้เขาเจ้าก็เลยบ่ถางหญ้าออกให้มั้งค่ะ เพราะว่าซุ่มหาหน่อไม้ก็ถางให้แปลน <laughs> นี่พายางมึงอีกก่อทางขึ้นค่ะ ขั้นต้นหานตอดกระปวด พาเดิน พาเดินพาเดินโอ้ยเอาถุงมาผัดลงรถผัดมาแต่มือเปล่าฝ่าว ฝ่าวไหล ห้อยก้นหักค่ะ โอ้ผลนอนหนึ่ง จ้าตาดีจ้าตาดีค่ะพี่น้อง เหมือนขราดเรียบน้องนี่จ้ะ สั้นค่ะพี่น้องแต่สั้นปะนี่คอยกลับมาเอา เห็นบ่เนาะ ห้อยกระเจ้าหัก คิดว่าเป็นน้องโบแน่เลยค่ะ <laughs> น้องโบคนงาม โอ้ ห้อยหักเรา เพิ่นอยู่ใกล้ก็จ้าเด้ เพิ่นอยู่บ้านใกล้ กอหน่อไม้ หาหน่อไม้ทางนี้บ่ได้หาข้างกอเด้อค่ะหานอกกอ ห่างจากกอประมาณ2 เมตรค่ะ จะสิพาพี่อีก ย่านต้นหานตอดกระพ้อง บ่ทันได้เกิดตายค่ะ ฝนกระตกเป็นหย่อมๆ โอ้ย เบิดแล้วค่ะโอ้นี่นอหนึ่ง เห็นบ่นี่ค่ะ กำลังขึ้น สั่นๆย่างเตะ แต่ว่าสั่นมันบ่ค่อยมีแนวกินปานใดค่ะต้องรอให้มันยาว ต้องรอให้ยาวค่อยมีแนวกิน ค่อยมีหม่องกิน ทุกปีกันยาวออกมาหอดปีค่ะ เบิดพี่น้อง ก็ได้ต้มอยู่ เบิ่ง น้องโบแน่เลย เพราะว่าทินนี่มีจากับน้องโบค่ะ <laughs> ผู้ใดเร็วผู้นั้นได้ ทินนี่จากัน้องโบหูดีค่ะพี่น้อง พากันมาเอาสุปี โอ้ มันจะให้เบิ่ง แป๊บนึงค่ะ โอ้ยหอบใส่เสื้อไข่อยู่มันบ่ไข่หลายก็ได้ต้มอยู่ค่ะได้แกงอิ่มเจ้าของอยู่พี่น้อง หน่อไม้ฝรั่งพะนะ หากินบ่ขึ้นอยู่บ้านเฮาเด้ค่ะบ้านเฮาบืนผู้เนาะบางคนก็ เลาะให้เลาะหน้า อันนี้มาเลาะก่อหญ้าได้หน่อไม้ค่ะพี่น้อง เอ๊ะ แน่ใจว่าเจ้าหันเห็นแนวเจ้าอยากได้หรอติ เดี๋ยวจะเบิ่งมันอีกกัน ปีมันออกมาหอดอีกแล้ว เบิดแล้ว จ้าพี่น้องค่ะ เบิ่งค่ะกอหลายค่ะทั้งในคือเป็นตะหลายค่ะ เขาบ่กินเขาปลูกไหมคะเบิ่งเต็มอยู่ นี่หมองนี่ละปลอดภัยก็เจ้าบ่ใส่ยาเพราะว่ามันนอกสวนค่ะเราสามารถเอาได้แต่ว่าข้างในเรา ต้องขออนุญาตค่ะพี่น้อง แม่นเบิดค่ะ ว่าเสียแฟนพามาขอไปปลูก <laughs> จ้าพี่น้องก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามให้จ้าในเด้อค่ะจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไป สำหรับมื้อนี้ได้หน่อไม้แล้วก็สิฟ้าเอาไปต้มค่ะ ได้ต้มได้แกง ไป สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามเด้อค่ะรักนะทุกคน ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย